สิ่งที่ทุกๆคนเห็นอยู่ณตอนนี้เนี่ยนั่นก็คือ Trading Diary นะครับ วันนี้นี่ที่เลือกจะเอามาแชร์นั่นก็คือไม้ที่ผมไฮไลท์สีเหลืองไว้ นั่นคือวันที่ 17 เนาะเป็น Bitcoin นะครับ สถานะที่ผมซัดเนี่ยก็คือเป็นฝั่ง short ผมจะมาแชร์ว่าทำไมตอนนั้นเนี่ยเราถึงเลือกที่จะใส่ position นี้ แล้วก็ทำไมตอนนั้นเนี่ยเราถึงเลือกที่จะใส่ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง และตอนนั้นเนี่ยเมื่อพลาดแล้วเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไง และตัวผมเนี่ยมีวิธีการแก้เกมหรือปรับ mindset ยังไง เริ่มจากบรรทัดแรกที่เป็นสีเหลืองนี่เลยนะครับว่าผมเนี่ยเปิด position short นะที่ Bitcoin บริเวณสัก 28,430 นะครับ เดี๋ยวผมมีภาพประกอบด้วย
เทรดตามคลื่น ลื่นไหลทุกสภาพตลาด คอร์สเรียน Elliott Wave ฉบับกราฟฟิ้ว
อันนี้คือแผนณวันนั้นนะครับ ก็คือมองว่าเรากำลังอยู่ใน correction triangle ที่เป็น B สีเหลือง ซึ่งเราก็มองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็น triangle เนี่ยก็ไม่น่าที่จะดีดเกิน wave C จึง stop loss ไว้บริเวณ 28,600 เนาะแล้วก็คาดหวังในการลงเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะผมคาดว่า E เนี่ยมีโอกาสจบแถวๆนี้แล้วด้วย แล้วไปดูกราฟจริงครับว่ามันตอบสนองกับแผนผมยังไง นี่คือกราฟจริงนะครับ แล้วกราฟจริงมันตอบสนองผมอย่างนี้ครับ ก็ดีดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตรงนี้โดน stop loss เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกเสียใจมากเลยนะ เพราะว่าอะไรครับ พอดีดถึง stop loss เราปุ๊บเนี่ย มันดีดกลับลงทันทีเลย คุณเห็นไหมเนี่ย บริเวณเนี้ย โอ้โห ตอนนั้นแบบ โอ้โห ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจนะว่า correction triangle เนี่ย wave E เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซุกซนนะ คืออาจจะดีดไปถึง wave C ก็ได้ หรืออาจจะเลยนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ ถ้าเกิดสถานะคลื่นภายในเขายังไม่ครบ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ใน time frame 15 นาทีแล้วอะเราไม่อยากที่จะนับลึกไปกว่านี้แล้ว ฉะนั้นเนี่ย mindset เนี้ยมันก็เลยเกิดขึ้นกับผมครับในการ action ไม้ที่ 2 เพราะเราคิดว่าเฮ้ย wave E เนี่ยมันมีโอกาสที่จะฉลับขึ้นไปได้เหนือ wave C นิดนึง ให้โอกาสมันหน่อย เดี๋ยวเราไปดูแผนของไม้ 2 ของผมกันครับว่าผม action ตรงไหนและก็ action ยังไง action ใน position short เนาะบริเวณ 28,550 โอเค สูงขึ้นมาหน่อยเนาะแล้วก็ target price เนี่ยอยู่ที่เดิมยังมองที่เดิมนะครับ แต่ stop loss อะเริ่มดันขึ้นไปละ เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่คือแผนณวันนั้นนะ แผนของไม้ที่ 2 ของผมเนี่ยเป็นการเลื่อน stop loss ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วทำการ action อีกครั้งหนึ่ง โดยคาดหวังว่า wave E เนี่ยคงไม่ปิดเลย wave A ไปหรอกเนาะแต่ดูสิ่งที่กราฟทำกับผมครับ มันก็เคลื่อนไหวมาเรื่อยๆเนาะตึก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 สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ยอมลงสักที แล้วมันมีอยู่จังหวะหนึ่งเนี่ยผมจำได้แม่นเลยนะครับ ก็คือการแทงขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาเนี่ยโอ้โหรู้เรื่องนี่ไง ชุดนี้นะก็โดน stop loss อีกรอบหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันใจร้ายกับเราจังเลยอะมันก็เลยเป็นที่มาของภาพนี้ครับ โดน stop loss ทั้ง 2 ไม้เนาะไม้แรกเนี่ยผมโดนไป 78%จริง แต่ว่าผมใส่ position แค่ 10%ของพอร์ตเนาะแสดงว่าพอร์ตผมจะติดลบไป 7.8 เนาะเหมือนกันครับกับไม้ที่ 2 โดนไป 125%แต่ว่าใส่แค่ 10%ของพอร์ตเลยโดนไปแค่ 2.5% ฉะนั้นเนี่ย2ไม้รวมกันเนี่ยผมโดนไปทั้งหมดเนี่ยรวมๆ 20% ได้ ตอนนั้นผมยอมรับเลยว่า mindset ผมเสียมาก เรากลับไปดูที่กราฟนะครับ เราจะรู้ได้เลยว่า เฮ้ย ไอ wave B เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็น correction triangle นะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะดีดขึ้นไปสูงกว่านี้ก็ได้ เพราะว่า wave B ของชุดนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องวิ่งแค่ 61.8 หรือ 50% มันอาจจะสูงมากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าขอร้องเหอะอย่าเกิน 30,000 ถ้าเกิดยังเป็น B นะ ตอนนั้นเรายังไม่รู้นะว่าจะเป็นอะไร ถูกไหมครับ แต่ว่าความคิดตอนนั้น mindset ตอนนั้นผมรู้สึกแย่กับ Bitcoin มากๆล่ะ คือไม่อยากยุ่งกับมันละ วิธีการปรับ mindset ของผมนะ ก็คือว่าคุณดูตารางการเทรด diary ของผมต่อครับ เห็นไหมครับว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ย 18 เนี่ย ผมไม่ยุ่งกับ Bitcoin เลย จะไปยุ่งอะไรครับ ไปยุ่ง AAV CRV OP แล้วก็ Link เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมกลับไปยุ่งกับ Bitcoin แม้ในใจผมยังรู้สึกว่าทิศทางการลงอ่ะยังได้เปรียบอยู่ เพราะว่าถึงขึ้นเนี่ยก็เป็นการขึ้นเพื่อลงต่อ เราจะไม่สามารถรักษา mindset ที่ดีในการเทรดไว้ได้นะครับ ก็อาจจะเทรดด้วยความแบบว่าอยากได้คืนอะไรคืน เราเลยเปลี่ยนวิธีการหรือว่าจัดการตัวเองโดยการแบบเปลี่ยนตัวเทรดเลย โดยใช้ชุดความคิดเดิมๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดพี่ใหญ่ยังขึ้นเพื่อลงต่อเนี่ยไอ้พวกน้องๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นเพื่อลงต่อเหมือนกัน ก็พอเราหลุดจากความคิดว่าแบบไม่จมปักกับ Bitcoin มาดูตัวอื่นแล้วสภาพจิตใจ mindset ของผมนะดีขึ้น แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างจากเดิม หรืออาจจะแยกแยะได้ตั้งแต่ Bitcoin แล้วก็ดีครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะใช้วิธีนี้เนาะในการที่ไม่ยุ่งกับตัวเดิมไปยุ่งกับตัวอื่นนะ AAV ก็มาตามแผนนะไปดูแผน AAV กันครับอันนี้ก็เป็นแผน AAV เนาะลงมาก็ take profit ไป1รอบ นี่ก็เป็นแผนของ CRV เนาะก็กลับมาได้ อันนี้ก็เป็นแผนของ OP นะครับ ฉะนั้นเนี่ย3ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำให้ผมเนี่ยกลับมาอยู่ใน track ของตัวเองได้ ก็คือว่าเฮ้ยหลังจากเสียไปหนักๆ2ไม้เนี่ยเราสามารถปรับกลับมาวิธีการเทรดของเราเหมือนเดิม แล้วก็สามารถแก้เกมมาได้ แต่ละคนเนี่ยมีวิธีการปรับเปลี่ยนอารมณ์ในการเทรดเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางคนสามารถปรับได้ตั้งแต่ไม้นั้นๆเลย ไม่ว่าก่อนหน้านั้นจะเสียมาสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่สามารถปรับได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะ เป็นสิ่งที่ควรจะทำและควรจะเป็น เพื่อนๆคนไหนมีวิธีการปรับเปลี่ยน mindset แล้วก็ปรับเปลี่ยนความรู้สึกเวลาเทรดเสียหนักๆเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมรออ่านอยู่นะครับ แล้วก็อยากจะได้วิธีใหม่ๆนะครับ ซึ่งอาจจะดีกว่าวิธีของผม ก็ยินดีมากๆเลยครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ